สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้แอดมินก็จะมาอัปเดตข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ โดยล่าสุดนะครับ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกที่ประเทศโปแลนด์นะครับ โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ เซตเตอร์นะครับ มีพรพรรณ เกิดปราชญ์ สิริมามานกิจ แล้วก็เจเจ นุศรา ต้อมคำนะครับ ในขณะที่ตัวรับอิสระนะครับ มีปิยนุชแป้นน้อย ที่สลับสับเปลี่ยนน่าจะเป็นจิดาภานาหัวหนองนะครับ ที่มาแทนสุภัตราไพโรจน์บอลเร็วนะครับ ยังเป็น 4 คนที่ยังเจิดจรัสเช่นเคย จรัสพรบรรดาศักดิ์ ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข แล้วก็วิมลรัตน์ธนพันธ์นะครับ ส่วนตัวตีบอลหลักของเรา 6 คนก็ยังคงเหนียวแน่นเช่นเคยนะครับ ชัชชุอร โมกศรี วิภาวี ศรีทอง ศศิภาพร จันทวิสุทธิ์ อัจฉราพร คงยศ พิมพิชยาโกกรำ แล้วก็ธนชาสุขสด นี่คือรายชื่อที่จะส่งไปแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิกที่ประเทศโปแลนด์นะครับผมก็ใกล้เข้ามาแล้ว การแข่งขันที่ประเทศโปแลนด์เนี่ยเวลาในการถ่ายทอดสดจะค่อนข้างห่างจากประเทศไทยพอสมควร ดังนั้นนะครับ ต้องอดหลับอดนอนเชียร์ไทยกันยิ่งกว่า ก็จะได้รู้นะครับ โดยแมตช์การแข่งขันคัดโอลิมปิกเป็นแมตช์ที่หนักมาก ไทยเราเจอศึกหนักทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพอย่างโปแลนด์ รวมไปถึงสหรัฐอเมริกาด้วย เธอหนักจริงๆนะครับ ต้องรอดูว่าไทยเราจะทำได้ไหมนะ ถ้าคัดรอบนี้ไม่ผ่านนะครับ ก็ต้องมาวัดกันที่คะแนนอันดับโลก VNL 2024 หลังจากจบรอบ prelim นะครับ รอบแรกก็จะตัดสิทธิ์ทันที ถ้าไทยเราจะให้ดีนะครับ ต้องติด top 10 ในรอบ prelim ให้ได้นะครับผม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะนำมาเล่ามาอัปเดตกันนะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ